สวัสดีครับ วันนี้รายการเที่ยวไปเรื่อยเปื่อยจะมาเที่ยวงาน Street Art นครนายกกันครับ
อ๋อเนี่ย ไอ้ street art เนี่ย อ๋อ นี่ไง อืม
อันนี้มีแมวกับดอกทานตะวัน แมวสามสีด้วยคิจิ มีร้านค้าด้วย ขายอะไร <coughs> เออ คนก็เยอะนะ แต่ว่าดีวันนี้อากาศไม่ร้อน งานใหญ่นั้นเนี่ย นี่ไง street art
เออ โอ้ นี่ street street art เออ ดูงี้ เออ เดี๋ยวแวะดูก่อนเลย อยู่ซอยเสนาพินิจฮะ อันนี้รูปช้างเหรอ เออ นี่รูปช้าง เออ มาดูมาดู เอาฝั่งนี้ก่อน เออ นี่ เออ นี่วิถีนครนายก ล่องแก่งด้วย มีล่องแก่งด้วย อืม นี่ก็มี อ๋อนู้นไม่มีนี่ แม่ อันนี้ฝั่งตรงข้าม อ่ะมีมีสองฝั่งอ่ะนะ
ผ้าเยอะ
และหนึ่งหมื่นสอง
หนึ่งหมื่น
มี
พันบาท
สองพันบาทครั้งที่
ประมูลภาพวาดกันด้วยครับเนี่ย
สามครับ
เป็นการประมูลที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทค่ะโรงเรียนนครนายกวิทยาคมค่ะ
เอ้ยตรงนี้มีอะไร
ขอเชิญเจ้าของผลงาน
เชิญครับเชิญน้องๆครับเชิญ
มอบผลงานให้กับผู้ชนะได้เลยนะคะ
ลงประธานครับ ใช่ถ่ายรูปชั่วโมงเดียวสวย
อันนี้คือมีอะไร อ๋อ เออ นี่ริมแม่น้ำนครนายก
สำหรับภาพต่อไปนะครับก็คือ
อ๋อนี่ก็ทาสีเจล
เหลืองแดงจากปากพลีวิทยาคารครับ
อ๋อ มีกิจกรรมนะ
ท่านผู้ท่านนะครับท่านรองผู้ว่าครับสนใจไหมครับ
กิจกรรมทาสี เออ
ท่านรองผู้ว่าเล็งๆอยู่ยังไม่ถึงห้าภาพที่ท่านเล็ง
ท่านลองเล็งภาพไหนไว้ครับ
เล็งภาพไหนไหมคะเดี๋ยวขึ้นให้เลย
ผมรัดคิวได้นะครับ
คิวได้นะคะคุยกันได้ ภาพที่เจ็ดค่ะ
เออ อันนี้น้ำแม่น้ำนครนายกป่ะ
ครับผมภาพที่เจ็ดนะครับเป็นภาพที่
จบไปที่หนึ่งหมื่น
เออ
ชนะการประกวดนะครับ
สองพันบาท และภาพที่เจ็ดโรงเรียนปากพลีวิทยาคารเป็นลำดับต่อไปค่ะ
อ๋อฝั่งนู้นวัดอะไรไม่รู้
โรงเรียนที่หกโรงเรียนนครนายกวิทยาคมถือว่าเป็นภาพที่ประมูล
โอ้ไกลเลยได้ปะ
ครับ
มูลค่าสูงสุดนะ
ตอนนี้นครนายกวิทยาคมครองแชมป์ทั้งประเภทตัดสินและประเภท ประมูลครับ
มีของขาย
ตอนนี้นะครับ
มีซูชิ
นครนายกวิทยาคมผ่านไปเรามาดูกันที่ปากพลีวิทยาคารครับ ปากพีบอกว่า มาสคอตของจังหวัดนครนายกเราคือชอบน้ำสีชมพูครับใส่เสื้อมายงชิด
อืม ขนม ขนมอินทนิลใบเตยเหรอเออ
นะครับ น่ารักทุกสีนะครับสำหรับปากพีวิทยาการเปิดประมูลที่ หนึ่งพันบาทครับ หนึ่งพันบาทคุณแม่ครับหนึ่งพันเท่าไหร่ หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ ห้าร้อยคืออะไรห้าพัน ห้าพันบาทจากรองคณาวุฒิครับ
มีขนมขายเยอะแยะเลย
พี่ลองบอกน้องดิพี่อยู่อะไร
ในกิจกรรมวาดภาพของเด็กๆอ๋อแฟนพันธุ์แท้นกหน้ากาก มีซี่โครงหมูด้วยหมูอบโอ่ง ครับ ตรงนี้ก็มีขายเสื้อผ้าเอ้ยมีของเล่นเด็กด้วย โอ้ไกลเหมือนกันนะเนี่ย ริมแม่น้ำนครนายกนะครับ อืม ตรงนี้ พี่ก็กำลังวาดรูปเออ ครับ ภาพสวยจัง ครับ ครับ ในกระบองเพชร นี่ร้านส้มตำ โอ้กลางคืนแม่น้ำดูเงียบๆเลยนะ ตรงนี้ไม่เคยเดินมาที่เดินเออ อ๋อเดินเรื่อยๆน่าจะไปเจอสะพานใช่ป่ะ เออ เออโน่นโน่น ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฝั่งโน้นเป็นศาลเจ้าด้วย มีบ้านสวยๆด้วยเออ นี่ น้ำส้มเย็นๆ ขนมอะไรนะ
นมนมเดียวใช่ไหมลูก
อ๋อนมเหนียวเหรอ
ได้สามอย่างให้หมดเลย
อ๋อชาเขียวนมเหนียว อ๋อ โอเคไม่เป็นไรนะ อืม กิจกรรมของเด็กๆ มีอุโมงค์สีด้วยเออ อุโมงค์สะท้อนแสงไง อ่าไปเข้าไปใช่ อ๋อคนเยอะจัง เขาเข้าไปทำอะไรกันนะ อ๋อเข้าไปถ่ายรูปกัน อ๋อ เออ นี่นี่ เขาเข้าไปไอ้มีหมาด้วย นี่อุโมงค์สะท้อนแสงคนคนคึกคักใหญ่เลยคนสนุกสนานใหญ่เลยเนี่ย สะท้อนแสงสะท้อนแสง อืม นี่สะท้อนแสง อืมอ้าวตันละ อ่า เออ ช้างน้อยนี่มีช้างน้อยด้วย นะแมวอ๋อ เออนี่แมวแมว แมวมีแมว เราใส่หมวกด้วย อ่า นี่นี่มายงชิดเออ อ่านี่มองมายงชิด น่าน่าจะน่าจะตรงนี้แล้วมั้งมีแค่นี้แหละ เดินกลับเดินกลับ เออ นี่กิจกรรมเด็กๆ
ไม่เอา ไม่ไอ้นี่กระจายตรงเราต้องมานั่ง
อืม ไก่ไก่ โอ้โห น่ากินจัง นี่ใส่ซอสด้วยสิบบาทเท่านั้น
โอ้โหพ่อตายมั้ง อะไรนะ หมื่นหนึ่งไปเลยเดี๋ยวเพิ่มให้
อ่ะเลขสวยเลขสวย
หนึ่งหมื่นบาทภาพยาวไปอยู่สวนสีทองครับ
ตามไปที่สวนสีทองเลยค่ะยังยังยังไม่นับ ยังไม่นับ อีกนิดนึงไหมคะ
มันน่าจะได้อีกนิดนึงมั้งหวะ
คืออะไร
อีกนิดนึงไหมคะ
อ๋อ
อีกนิดนึงว่าเราคอเขาที่เท่าไหร่นะครับคุณ
สไลเดอร์เหรอ อ่ะสไลเดอร์ไป
หมื่นสอง
เนี่ยอะไรวันนี้อ่ะมาแล้ว
หมื่นสอง
เราคอเขาว่าที่หมื่นสอง
มาแล้ว
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันค่ะ
<laughs>
อ่าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันค่ะ
สนุกสนาน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ขอโทษครับคุณพี่มาจากไหนครับ
นั่งมั่งดีกว่า
มาเบาๆแต่มาแน่ๆ
มาน้อยแต่มานะเริ่มเลยดิ
มาน้อยแต่มานะ
จากไหนครับ ลีเวล่า
นี่เวลา โอ้ย้ายกลับไปดูที่เวลา
อ่ะเด็กน้อยละเด็กน้อย
ตอนที่ได้ก็ไปอยู่ลีเวล่าครับ
ค่ะ ภาพวาดมันย้ายได้
อ่ะยิ้มแป้นเลยยิ้มแป้นเลยอ่า
ลีเวล่าครับลีเวล่าลีเวล่าว่าที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทค่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทภาพนี้จะไปอยู่ที่ลีเวล่าครับ
เออ เอาเข้าไงอ่ะ
นี่เวลาของเรา
ลีเวล่าครับ
มาเงียบ
มาน้อยครับ
นี่น้องก็เล่นอะไร
ๆเราตามไปดูได้ที่เวลาเลย
ใครครับ
อ๋อทอยเหรียญหยอดใส่เหรียญ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทครั้งที่หนึ่ง
ฮะ
อ๋อพี่พี่สนใจเหรอคะ
ชลครับ
อ๋อ
ข้างหลังกระซิบว่าชลพุทธสนใจ
อ๋อหยอดลูกแก้ว
ชลว่าไงครับ
แล้วลูกแก้วก็ละลายมานี่
พี่บอกว่าพี่บอกว่า
อ๋อเนี่ยน้องน้องเก็บอ่ะ
คิดของสปอนที่เยอะมากเลยนะช่วงนี้
อ่า
ล่าสุดโดนกระจกที่หรือเปล่า ครับ
อย่างเงี้ยเริ่มเนี่ยไหลมาละอ่
หมื่นสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวคำถามครับพี่สู้กับตัวเองทำไม
า เออ
ที่หนึ่งหมื่นสามพันบาท
อันนี้กิจกรรมให้เด็กๆตักน้ำนะ
นี่เวลาค่ะ
เราก็จะ
อ่า
เราเรากำลังจะบอกน้องๆที่ทำงานศิลปะนะครับว่าศิลปะไม่ได้เพียงแค่เป็นงานอดิเรกครับ
อ่า อันนี้ลูกโป่ง
โอ้ครับภาพมันจะหลุดไปจาก วาย อี ซี ไม่ได้นะครับ
พี่โอบอกว่าได้
อ่ะ
พี่โอได้ค่ะ
ตรงนู้นประมูล
วาย อี ซี เราเป็นองค์กร
อ่า
สตรีทอาร์ตนครนายก
ของผลงาน
อ่าตรงนี้เป็นกีฬา
อยู่แถวๆนี้นะคะโอเค
เจ้าของงานมาครับ
ใครที่สนใจอยากดูของใกล้ๆติดตามดูได้ที่เวลาเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ใช่ ร่วมทำบุญไปด้วยนะ
สามสามพันหกจากออนไวเวครับ
สามพันหกค่ะ แรงบุญตรงนี้จะทำให้ท่านได้ทำธุรกิจ
คุณเบนคุณเบนเกาหูเอาไปติดรถสไลด์เป็นมงคลนะครับ
เหมาะมากอ่ามีคนชี้เป้าแล้วว่าติดรถสไลด์สวย
เหมาะนะครับ สามพันเจ็ดจากผู้ใหญ่เก่งครับ
สามพันเจ็ดแล้วค่ะ สามพันเจ็ดร้อยบาท
อันเนี้ยเชื่อไหมว่าต่อไปอ่ะเรียกประชุมอ่ะแม่งต้องไม่มาแน่
ตรงตรงนี้ประมูลรูป street art
เลย สามพันเจ็ดครับจากผู้ใหญ่เก่งครับ วาย ซี หอนคาครับ สามพันเจ็ด
วิทยา
มีไหมครับสามพันเจ็ดร้อยบาทครั้งที่หนึ่ง
ผลงานจากวิทยาลัยเทคนิคค่ะไม่ผิดหวัง
สังคมมันต้องมีคนแบบนี้ สามพันแปดครับ On My Way ครับ สามพันแปดร้อย บาทรูปนี้จะไปอยู่ที่ On My Way Resort ครับ สามพันแปดร้อย บาทครั้งที่หนึ่งครับ
เออเข้าไปดูสิ เออ
สามพันแปดร้อย บาทครั้งที่
อันนี้ภาพวาด
สองครับ และ สามพันแปดร้อย
อ๋อนี่
บาทที่
ภาพวาดประกวดเหรอ
เอาอย่างนะครับสามพันแปดร้อยบาทครับที่สาม
อันนี้ได้ที่สิบ ที่เก้า
ขอบคุณผู้ใหญ่เก่ง
แปด
จบไปที่สองพันแปดร้อย
อ๋อใช่ใช่ขอบคุณคุณโมครับคุณโม ขอโทษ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 
ฮะ
ขอโทษทำไมผู้ใหญ่เก่งดูร่วมใจจังเลยนะครับ
อ๋อนี่ได้รางวัลที่หนึ่ง
อีกหนึ่งรูป
กล่องลงอ๋อกล่องคะแนนลงคะแนนตาม number ป้าย
เห็นไหมพี่ พี่เจอพี่เดินขึ้นมาครึ่งหนึ่งไม่ใส่เสื้อเหมือนกัน
อ่าเป็นกล่องลงคะแนนตาม
มาแชร์อินวาย อี ซี
แต่ละโรงเรียน
ตอนนี้ วาย อี ซี ทำยอดไปที่ สองหมื่นแปดพันบาทนะครับ
ไหนก็มีทั้งหมดกี่ป้ายเนี่ย
จัดงานเองประมูลเองเก๋จะตาย
มีทั้งหมด สิบ ป้าย นี่ป้ายที่สิบ
รายได้ส่วนหนึ่ง
ภาควิชาศิลปะ
นี่ป้ายที่หนึ่งนี่
มหาวิทยาลัยเทคนิคนครนายกครับ
อันนี้ป้ายที่สอง
เขาบอกว่านครนายกเป็นพระ
เอาลองดูกันนะครับว่าภาพไหนที่
สีม่วง อ่า
ชนะเลิศที่สวยให้คะแนนกันเลยนะครับ
พระสีม่วง และมีเสือและมีดอกสุพรรณดาครับเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดนครนายกครับ
เออ นี่มาอีกภาพแล้ว
สี
อันนั้นเติมเติมเครื่องดื่มหรือว่าประมูลครับ
ดูแลเทคนิคอ๋อประมูลมาเมื่อกี้นี่ไงใช่ไหม
ว่าครับ
เออ
สองพันเอง
ว่าที่สองพันบาทครับ
สองพัน
สวนสีทองสองพันบาท อันนี้งานสายทานงานสายทานว่าที่สองพันห้าร้อยบาทครับ
ทั้งหมดนี้ประมูลแล้วใช่ไหม
ที่สวนสีทองไทยวัฒน์
อ๋อ
สามพัน
ทั้งหมดที่ประมูลแล้วคนจองเรียบร้อยแล้วเออ
สองพันห้าจาก
สวยนะ
สามพันห้าร้อยบาทจากไทยวัฒน์
นี่ประมูลล่าสุด ของเทคนิคนครนายก
สามพันห้าร้อยบาทจากไทยวัฒน์
นี่ outdoor เอ้ย street art outdoor นี่ เมื่อกี้เราก็เดินผ่านมาคนเยอะ ตอนนี้คนไม่มีแล้ว มีมยงชิด
สามพันห้าร้อยบาทครั้งที่ มีครับ มีครับ
มีนั่นน่ะ พาสคอตนั่นน่ะ <laughs> ระวังเป็นลมนะ <laughs> แมวอ่า นี่ฝั่งนี้เมื่อกี้คนเยอะตอนนี้คนน้อยแล้วเนี่ย เออไปดูอีกทีดิดูตรงนี้ เมื่อกี้เมื่อกี้เรามาคนเยอะอ่ะคนคนก็พอเยอะอยู่นะเนี่ย นี่ซอยนี้คือซอย เสนาพินิจซอยหนึ่งทับหนึ่งนะครับมี street art เยอะแยะเลย เออมีสับเป็น สาม ดี ด้วยเออ เออเดี๋ยวดูตรงนี้กันว่าเมื่อกี้ได้เข้าไปดูแล้ว ตลอดซอยเลยนะครับ มาเที่ยวกันได้ ซอยนี้เลยเสนาพินิจหนึ่งทับหนึ่ง หิวหิวกินน้ำตาลสดเนี่ยยี่สิบบาท เนี่ยยี่สิบบาท แก้วใหญ่แก้วใหญ่ ใช่ น้ำตาลสด แก้วเล็กยี่สิบบาทแก้วใหญ่สามสิบบาท อ่าอันนี้อันนี้ของพี่เขานะไม่ใช่ของเรา
พี่ก็เป็นไอดอล
อ่านี่เนี่ยนี่ของเรา เออ เอาอย่าง เดี๋ยวเทใส่
น้ำตาลสดอร่อย
เทใส่แล้ว
มีคนจ่ายแล้ว
อ่า คนจ่ายตังค์อยู่นี่ อ่าชื่นใจ ครับ เออ
อร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อย Street art อันนี้มีแมวมีแมวว่าดอกอะไรทานตะวันเหรอไม่ใช่ แมวก็ดอกทานตะวัน อยากกิน อ่า ในปลาโลมากับเด็กน้อย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราข้ามไปถนนคนเดิน เดี๋ยวเราข้ามถนนก่อน ไปข้าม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  นี่คนเดินนครนายกเร็ว เข้ามาก็เจอไส้กรอกเลย อ่ะเดี๋ยวมากินเอาขนมหวานเนี่ยอาจจะเดินเดินได้ก่อน นี่ถนนคนเดินนครนายกเนี่ย ไก่ทอดด้วย ใครมานครนายกก็ห้ามพลาดอันเนี้ย สองข้างทางคนเยอะคึกคัก มีมีไก่ย่างเอ้ยข้าวแกงสวนหลวงเนี่ย แก้มบุ๋มมะพร้าวปั่น อ่ะ เออ อ๋อในหอยครกหอยครกไม่คืออะไร ไม่รู้จัก อ่า ถนนคนเดินนครนายก มีทุกวันนะเว้ยไม่แน่ใจเนาะ โอ้บังจ๋าไก่กะทิควันขโมงเลย ฮะนี่บังจ๋าไก่กะทิ เออสิบบาทเอง โจ๊กหมูก็มีโจ๊กหมู ขนมไทยเอออย่ามาซื้ออย่ามาซื้อ มีเกี๊ยวก็มีน้ำชัยก็มีซุ่นหัวก็มี ของกินเยอะแยะ ถนนคนเดินนครนายก อันนี้หอยทอดหอยทอด มีดอกมะลิ มีเออมีส้มโอนครนายกด้วย มาเที่ยวนครนายกต้องไม่พลาดนี่ของดีนครนายก แตงโมโห
แตงโมขายดีขนาดไหน
โอ้ทำไมแตงโม แสดงว่าขายดีมากเลยนะ เห็นมีมีดไหมเฮ้ยไปดีกว่า อันนี้มีผลไม้ผลไม้เต็มหมด เนี่ยถนนคนเดินก็มีผักเลยนะเนี่ยผัก ของชาวบ้านมาขาย ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้น ฝั่งนี้ปลายปลายซอยแล้วคนก็จะน้อยๆหน่อย อันนี้ไก่ทอดไม้ละสิบบาท ไก่ทอดหมูทอด อันนี้หมูแดดเดียว โอ้ดูน่าน่ากินไว้ น่ากินน่ากินนะ นี่เนื้อสวรรค์เนื้อสวรรค์ ค่ะน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องก็มี อ่า อันนี้ท้ายซอยแล้วของถนนคนเดินคนก็จะน้อยๆหน่อย อืม ร้านลาบอำนาจเจริญ อ่า อ่า เจงหรีดนี่ต้องไม่พลาดต้องมี เจงหรีดทอดของทอด นี่หม่าล่าก็มี เป็นไม้เออ หม่าล่า บัวลอยไข่หวาน กล้วยกล้วยยี่สิบบาท มีหวยด้วยหวยด้วยต้องถูกรางวัลที่หนึ่ง นี่มันด้วย ถั่วด้วย นี่ร้านยำ นี่หมูสะเต๊ะ ว้าเยอะแยะหมดเลย เออไม่ไอติมด้วยไอติมมหาชัย อ่า มาเที่ยวนครนายกก็ถนนคนเดินมาเลยนะครับ นี่ ฮะ เอาละเอาสิ ตอนนี้กำลังเดินกลับมาที่ ปากซอยเดินที่เดินเข้ามา ใช่ นี่มีผลไม้ด้วยเต็มเลย ก็ดูออก เออนี่น้องกิวไก่ย่าง นี่ไข่ ไข่สด นี่ แตงโมปั่นอร่อยอร่อย ถุงถุงละยี่สิบสามสิบบาท อันนี้ก็น้ำอ้อย เออ ของกินเยอะแยะของกินเยอะแยะ ครับ ปลาก็มีปลาเค็มก็มี ข้าวมันไก่ก็มีนะเนี่ยเนี่ยข้าวมันไก่ เดี๋ยวไปซื้อขนมอะไรนะ เออ นี่ <coughs> ของกินเยอะแยะของกินเยอะแยะ อืม นี่น้องมะปรางสำคัญ กุ้งทอดกุ้งทอด สามสิบบาท นี่พรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวย ยังเหรอจ๊ะ <laughs> จะรีบ จะรีบรวยแล้ว <laughs> แม่ค้าแซวเลยว่าจะรีบรวยถึงไหน เอ้ยซื้อนี่ดีกว่า นี่ขนมขนมขนมไทยนะ เออ อันนี้ เนี่ยเจ้าอร่อยเจ้าอร่อย นะ ขนมชั้นขนมชั้น เออ เอาเอานี่นี่ป่ะ เนี่ยเนี่ย เอาแค่นั้นเอานู้นเหรอ อ่ะพอละ
ก็อ้วนเอาวุ้นแล้วไง
ใช่ใช่ เจ้าเกียรตินะ
นั่นดิ
นะ เนี่ยได้มาแล้วได้มาแล้วสี่ถุงถุงละยี่สิบบาท
ด้วยนะ
เออ เนี่ยวนนี้เนี่ย เนี่ยสี่ถุงแปดสิบบาทไปแล้วอร่อยอร่อย โน่นตรงโน้น street art งาน street art เมื่อกี้เราเดินเข้ามาแล้ว เรากลับละ เดินไปที่จอดที่รถจอดดีกว่า อื